เปิดตัวแล้วที่จีน HONOR EARBUDS 2 SE หูฟังมี Active Noise Cancellation ใช้งานได้นาน 10 ชั่วโมง เปิดตัวแล้วที่จีน HONOR EARBUDS 2 SE หูฟังมี Active Noise Cancellation ใช้งานได้นาน 10 ชั่วโมง ล่าสุดทาง HONOR ก็ได้เปิดตัวหูฟังไร้สาย True Wireless รุ่นแรกของแบรนด์ หลังจากที่แยกทางจากทางหัวเว่ยซึ่งใช้ชื่อว่า HONOR EARBUDS 2 SE โดยมีราคาอยู่ที่ 469 หยวน หรือประมาณ 2,200 บาทครับ โดยหูฟัง HONOR EARBUDS 2 SE มีดีไซน์แบบ In-Ear และมีระบบตัดเสียงรบกวน Active Noise Cancellation โดยใช้ไมโครโฟน 2 ตัว ที่นอกจากจะตัดเสียงรบกวนแล้วตัวไมโครโฟนยังใช้สำหรับเปิดรับเสียงรอบข้างในโหมด Ambient Sound ได้ด้วยครับ ซึ่งตัวหูฟังมี driver ขนาด 10 มิลลิเมตรสามารถใช้งานได้นานต่อเนื่อง 10 ชั่วโมง โดยใช้ได้ 7 ชั่วโมงเมื่อเปิด Active Noise Cancellation และใช้งานร่วมกับเคสอยู่ได้นานสูงสุด 22 ชั่วโมงเลยครับ โดยที่หูฟังแต่ละข้างมีแบตเตอรี่ขนาด 55 มิลลิแอมป์และที่เคสมีแบตเตอรี่ขนาด 410 มิลลิแอมป์ครับฟัง HONOR EARBUDS 2 SE มีทั้งหมด 2 สีคือ สีดำและสีขาวครับ พร้อมวางจำหน่ายแล้วที่ประเทศจีน ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ